ถึงแล้วครับทุกคนครับ สะพานไม้ที่สังขละบุรีนะจ๊ะ เราใช้เวลากี่ชั่วโมงอะ
สิบสองชั่วโมงเต็มครับ
น้ำมันที่ใช้ก็คือทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่
สามร้อยยี่สิบบาท ห้าร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับ น้ำมันแค่สามร้อยยี่สิบบาท เราจะพาไปเที่ยวสังขละบุรีนะจ๊ะ
อืม
สังขละบุรีนอกจากสะพานมอญแล้วเนี่ย มีอะไรให้เที่ยวอีกบ้างนะครับ
อืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่เจ้าถิ่นชื่อพี่ณะใช่ไหม
ใช่ จะมีเจ้าถิ่นชื่อนะ
อ่าเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆ แล้วมีแวบๆว่ามีน้ำตกเปิดใหม่ด้วย
ใช่ อืม
คืนนี้เราจะนอนแพกันนะครับ จะเป็นทั้งข้อมูลในการนอนแพนะ แล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวตามมาดูกันนะจ๊ะ สรุปสรุปคือไม่เป็นไรใช่ไหม
<laughs> ฮะ
ไหวใช่ไหม
ไหว สบายมาก แค่ตูดชาไปหน่อย ตอนนี้คือหยิกไม่เจ็บเลยอะ <chuckles>
โอมแว้นแฮ่นไปทั่วมาแล้วจ้า ทุกคนครับคลิปนี้เราจะขี่เวฟจากพัทยาไปสังขละบุรีนะครับ ระยะทางประมาณ ห้าร้อยสิบเอ็ด กิโล แม่บ้านไหวไหม
โอ้โฮ ไหวอยู่แล้ว ตูดเหล็กอะ
<laughs> คลิปนี้แอบตื่นเต้นนะ
<chuckles>
เมื่อคืนนอนไม่หลับ เพราะว่าผมเองไม่เคยไปสังขละนะครับ นี่คือครั้งแรก แล้วก็ตื่นเต้นอะไม่รู้ข้อมูลอะไรเลยเนาะ
ใช่เพราะไม่รู้ว่าจะต้องไปเส้นทางไหนยังไง
ไม่รู้ว่า
เส้นทางใหม่มากอะ
มา เดี๋ยวมาดูพร้อมกันดีกว่าครับ ไปดูกันเลยจ้า
ลุยจ้า ก่อนออกเดินทางนะคะ เราก็ต้องเช็คลมยางให้เรียบร้อย
ยังไม่ถึงไหนเลยอะจอดแล้ว
หิวข้าว
ไปบ้านไม่ไหวแล้ว ผ่านไปกิโลห้าสิบโลเองเนาะ
ห้าสิบโลเองเหรอ
ใช่ ตอนนี้อยู่ที่บางแสนนะ กินอะไรอ้วน
นี่ไงมีข้าวแกงสองอย่างสิบบาทเองนะ ไปดูดีกว่าไปอยู่แล้วเร็ว
ยังไงบ้างแม่บ้าน ไม่เดินทางนาน
ๆแค่นั่งแป๊บเดียวก็ปวดเข่าแล้วอะ
จริงเหรอ ไหวไหมเนี่ย
<laughs> น่าจะไหว
ห้าร้อยโลนะ ตอนนี้มาได้ห้าสิบกิโลเอง เหลืออีกสี่ร้อยห้าสิบโล
คิดก็ท้อแล้ว
สี่ก็ท้อแล้ว ตอนนี้กี่โมงแล้ว
ตอนนี้เจ็ดโมงห้าสิบห้า
เราออกมากันหกโมงครึ่งเนาะ
ใช่
อร่อยไหม
รถเยอะมากเลย
เติมพลังก่อนนะครับ เพราะว่าหนทางอีกยาวไกล
อร่อยมาก
ตอนนี้แปดโมงห้าสิบสี่แล้วนะครับทุกคนครับเราเดินทางมาได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลละตอนนี้คือใกล้ถึงกรุงเทพแล้วเดี๋ยวมาจอดดูกันก่อนนะครับว่าจะวิ่งเส้นไหนดี
อือฮึ
จะวิ่งสุขุมวิทดีหรือว่าวิ่งพระรามเก้าไปทางสาวรีดีเพราะว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเข้ากรุงเทพรถติดแน่ๆ
ใช่ ยังไงก็ติดอะ
เนาะต้องเช็คกันก่อนนะครับแล้ววิ่งไหนดี
ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลยแม่บ้านผมไม่รู้สักอย่างเลย
ไม่รู้สักอย่าง
นั่งอย่างเดียวแล้วก็หลับอย่างเดียว
รู้อย่างเดียวว่าตอนนี้ง่วง <laughs>
นอนน้อยเหรอ
หนังท้องตึงหนังตาหย่อนไง
เมื่อกี้เช็คกันนะครับที่เราคิดคือผิดหมดเลย จี พี เอส บอกว่าให้เราไปทางนี่ไปทางสุวรรณภูมินะครับแล้วก็ไปทางรามอินทรา
อ่าฮะ
อ่าแล้ววิ่งยาวๆไปทางนู่นนนทบุรีเข้านครปฐมแล้วก็เข้ากาญเลยนะครับเส้นนี้มาเดี๋ยวเรา
แต่ไม่เคยไปมาก่อนนะเส้นเนี้ย
เออไม่เคยไง
ไม่รู้เส้นทางเป็นแบบไหนยังไงเลย
อย่างปกติเราก็ยังเคยไปทางไหนนะ
เดาไม่ออก
ไปทางพระรามสองเคย
ใช่
แล้วก็ที่ว่าเคยไปทางอ่า
ที่อะไรสายใต้เหรอ
สายใต้เก่าอ่านั่นเคยอันนี้ครั้งแรกเนาะก็เชื่อ จี พี เอส แล้วกันเนาะตามนี้นะครับอะไรนะ
ไม่พาเข้าป่าใช่ไหม <laughs> จีพีเอสชอบพาเข้าป่าพาลงน้ำ
เอออะไรนะอะไรนะ ไม่พาลงน้ำ มาเรามาดูครับว่าเป็นยังไงบ้างนะรถจะติดหรือเปล่าในกรุงเทพไม่ได้มากรุงเทพนานมากเบื่อตัวเนี้ยเนาะ
<laughs> ใช่
กี่ชั่วโมงจะถึงกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้เก้าโมงแล้วไปครับไป
ใช่ ไปลุยค่ะ
น้องสีน่ารักจังเลือกเลือกโอ้โหโอ้โห
ดูดูดู ฉันคือคนรักสัตว์
<laughs>
ฉันคือผู้หญิงรักสัตว์ อะไรกันครับเนี่ยนี่มันหน้าอะไร
กุมภากุมภา
มาก็มีผลนะจ๊ะ หนาแน่นเลยจ้า เริ่มแล้วจ้า
ไม่ได้ซบเซ็กนานเนาะไม่ได้โยกนานอ่ะ
skill การมุดยังมีอยู่ไหมคะ
เออแน่เลยเด็กโอ้โหดูดิ
เฮ้ยเซล
มีแค่นานๆหน่อยสักนาทีนึงอ่ะ
เฮ้ย
เช็คแผนที่ก่อนนะครับ เราไม่เคยมาเนาะเฮ้ย
ใช่
อีกห้าชั่วโมงกว่าเหลือสามร้อยกว่าโลทุกคน
สามร้อยสี่สิบสี่โล
ใกล้ละใกล้ละ ใกล้หรือเปล่า
ใกล้ตาย <laughs> ใกล้ตาย
ฮะ ใจเย็น
<laughs>
อ่า เราข้ามไปนี่ไปนะ
ขึ้นไปเรื่อยๆครับ
ตรงไปเรื่อยๆเบี่ยงขวาหน่อยนึง ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยาไป ถนนบางกรวยกรุงเทพ
ยาวๆ
ตามทางเนาะ โอเคพร้อมลุยแล้วครับผม น้ำเยอะมากเลยอ่ะ
ใช่
นี่วัดอะไรเนี่ยก็
เออสวยเลยอ่ะ
เรียนนี่เนาะ
สะพานพระรามสี่เพิ่งเคยมา ใช่แล้วไม่เคยมาเลย
แต่วัดที่เราเคยมานะ
จริงเหรอ
เราเคยนั่งไปเกาะเกร็ด
อ๋อ นั่นไง
เกาะเกร็ดอ่ะ
ที่เป็นเออเกาะเกร็ดหรือเปล่า
ใช่ใช่เกาะเกร็ด เป็นไรอ้วน
ปวดเข่า
อาการเป็นไงบ้าง
อาการปวดเข่าแล้วก็ตูดเริ่มชาแล้วตอนนี้ทุกคน
ตอนนี้เรามาได้กี่โลแล้วนี่ดูดินี่แมพ นะครับเหลืออีก สามร้อยสิบห้ากิโล มาได้สองร้อยประมาณสองร้อยกิโลเนาะ
อืม
อาการออกยัง
ตอนนี้อากาศเริ่มร้อนแล้วอ่ะ เพราะว่ากี่โมงแล้วเนี่ย สิบเอ็ดโมงเกือบครึ่งละ ร้อนใช้ได้เลยตอนเนี้ย
นี่ นี่จะให้ดูหน่อยว่าเรามากันประมาณสองร้อยโลนะครับทุกคน นี่น้ำมัน เหลือประมาณครึ่งถังโอ้ประหยัดเนาะ
อืม
เราเติมผมเติมจากพัทยานะครับเก้าสิบห้า เต็มถังหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีเอ้ยนครปฐมแล้ว
นครปฐม
สองร้อยโลก็โหครึ่งถังเองอะประหยัดมาก
ใช่
พักก่อนนะต่อสักกี่ทีสักสิบนาทีเนาะ
อืม
ยืดเส้นยืดสายเข้าห้องน้ำก่อน ดูฮะ เป็นไงบ้างน้องเฉาก๊วย เจอฝนด้วยอะวันนี้
ใช่เปื้อนเลย
เออเปื้อนเลย เป็นไงบ้างแม่บ้าน
หิวมากค่ะตอนนี้
เธอไม่คุยกับคนคนดูเลยอะ
<laughs>
เธอกินอย่างเดียวเลย
อากาศก็ร้อนแล้วก็หิวมากเลย ตรงนี้คือแยกอะไรไม่รู้อะแต่ว่านี่ทุกคนดูนี่ ก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาท
ข้าวอ่ะ
ข้าวสี่สิบบาท หมูกรอบนะ
โคตรถูก เราอยู่ที่ไหนนะตอนนี้
กำแพงแสนค่ะ
อ่า
แวะพักคนพักรถก่อน
ตอนนี้ก็เที่ยงวันนะครับทุกคน
ใช่
เราออกมาหกโมงครึ่งเนาะห้าชั่วโมงครึ่งละ ตอนนี้ระยะทางที่เหลือคือสองร้อยแปดสิบกิโลนะจ๊ะ จะถึงสังขะ ใน Google บอกว่าอีกสี่ชั่วโมง
เราเชื่อ Google ได้ไหม
น่าดิ
อืม อร่อย
น่ากินมากนี่คือพริกแกงหมูกรอบเนาะ
แกงหมูกรอบคือพริกแกงมาแบบไม่ไม่ต้องล้วนๆอ่ะหมูกรอบล้วนๆเลย
มามากินข้าวกันครับ
อืม
แซ่บบ่ อิ่มแล้ว อยากแนะนำมาก เมื่อกี้ถามเขาบอกว่าอยู่ตรงแยกบ่อน้ำดีนะครับนี่ชื่อร้านอ๋อไม่ใช่โน่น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 
<laughs> เออ นี่ที่สี่แยกนี่เลย
เออร้านอยู่ริมถนนนะครับทุกคนเนี่ยชื่อว่าติ๊กอาหารป่า
ใช่ พริกอาหารป่าค่ะ
แนะนำนะ เนี่ยดูดิที่เดี๋ยว
ใครผ่านมาก็แวะมากินได้เลยนะกับข้าวอร่อยทำเร็ว ก๋วยเตี๋ยวยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทจริงที่เรากินเมื่อกี้นะครับ
อืม
ข้าวหมูกรอบคนละจานจานละสี่สิบ ก๋วยเตี๋ยวจานชามนึงร้อยบาทเองอะ อิ่มแบบแน่นมากแนะนำแนะนำไปครับเส้นทางยาวไกล
<laughs> เราจะง่วงไหม
ดูจาก ไม่รู้ดู จี พี เอส เมื่อกี้อีกตั้งสองร้อยแปดสิบโลนะ
ไปเถอะงั้นรีบเถอะ
ไป
เดี๋ยวไม่มีเวลา
ไม่มีเวลา
จูจี
โอ้ ดมยาก่อนไปครับ
<laughs>
ลุยต่อดีกว่า มาถึงการก็น้ำมันถังแรกหมดพอดีนะครับทุกคน มาได้ครึ่งทางเลยเนาะ
ใช่
เหลืออีกสองร้อยห้าสิบกิโลถึงแล้วครับ ถือว่าประหยัดไหม
ใช่ ก็โอเคนะ
เออ
เท่ากับเสียไปหนึ่งร้อยสี่สิบบาทแรก
ซื้อน้ำมันเก้าหนึ่ง สามสิบห้าจุดเก้าแปดนะ
อืม
เต็มถังเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ยาวๆไปสังขะเลยใช่ป่ะ
ใช่จ้ะ
รอบนี้ร้อยสามสิบบาทเต็มถัง เราก็วิ่งยาวๆเลยเนาะ
ใช่
ถึงไหมสังขะถังเนี้ย
น่าจะถึงนะถ้าไม่ถึงก็เข็นเอา
ไม่เอาแล้ว อะไรนะ
ถ้าไม่ถึงก็เข็นเอา
<laughs>
เธอเข็นนะ
ไม่ นี่เติมน้ำมันเอาจริงก็คือเติมมาเท่าไหร่ละตอนแรกร้อยสี่สิบร้อยสามสิบเป็นเท่าไหร่
ใช่ สองร้อยเจ็ดสิบบาท
เออถ้าถึงก็ถือว่าไม่แพงนะ สองร้อยกว่าบาทเนี่ย ห้าร้อยโลนี่เหรอ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะถึงไม่ถึง
<laughs>
หรือว่าแม่บ้านจะได้เข็นนะครับ
ไม่เข็นค่ะ เติมน้ำมันแล้ว แต่ว่าคนเริ่มง่วงนะคะ อากาศร้อนมากตอนนี้ <laughs> แวะกินกาแฟสักแก้วกันก่อนขอตากแอร์สักหน่อย
นี่เราถึงการกันแล้วนะ
ใช่ โอ้ยร้อนมาก
เลยสองร้อยห้าสิบโล
สู้ๆ แต่ว่ากลัว สับประงกหลับกลางทางอะ เราต้อง เติมคาเฟอีนหน่อยร่างกายต้องการคาเฟอีน แอร์เย็นฉ่ำเลย
อืมเป็นไงจ๊ะ ไม่ส่วนลดเหรอ
ใช่ เป็นอะไรครบรอบ สิบแปด ปีอินทนิน แล้วก็ใช้แต้มของบัตรบางจากอะที่เราเติมน้ำมันแล้วก็บวกเงิน
เออ
สิบแปด บาทได้กาแฟหนึ่งแก้ว
เนี่ยเนาะนี่คือข้อดีของการมีบัตรสะสมเอ้ยบัตรสมาชิกสะสมแต้ม
ใช่ใช่ เพราะเราเดินทางกันบ่อยก็ยังไงมันก็ต้องแบบต้องเติมน้ำมันอยู่แล้ว ถ้ามีเอาไว้แล้วได้แต้มก็มาแลกอะไรแบบนี้แหละบางทีได้เติมน้ำมันฟรีด้วยเนาะ
ใช่ เติมหนึ่งลิตรก็ได้หนึ่งแต้ม
ใช่
แต่ซื้อกาแฟได้เยอะนะ
ใช่ใช่
ได้แต้มเยอะนะเออ
ซื้อกาแฟได้หลายแต้ม เฮ้ย
ในบ้านฟินจ้า
ไปกินกาแฟแล้วก็ตากแอร์เนี่ยแหละสวรรค์แล้วแค่เนี้ย <laughs> จะได้ไปลุยต่อเส้นนี้นี่คือเจอแต่รถขนอ้อยเต็มไปหมดเลยนะ โอ้โหบรรทุกมาเต็มคัน
คนเยอะเลยเนาะ
ใช่ เมื่อกี้ตรงสี่แยกอะที่เราเห็นอะมีแต่นี่เต็มไปหมดเลยอะที่พื้นเนาะพื้นถนนอะ
ดูดิอ่า
แยกวังสารพี
เดี๋ยวเราต้องเลี้ยวขวาไปทางไซโยกใช่ไหม
ใช่ เลี้ยวขวาไปทางอำเภอไซโยก
อืมตัวไม่ได้มากี่ปีเนี่ย
เส้นหมายเลขสามหกเจ็ด
ตัวไม่ได้มากี่ปีแล้วทางข้าเนี่ย
เกือบสิบปีแล้ว
โอ้อ๋อนี่ตรงก็คือเข้าตัวเมืองเนาะ
ใช่
นี่เราเลี้ยวขวาไปทางไซโยก
ใช่แล้ว
ได้ถึงอะไรก่อนนะ
อะไรนะ
มันจะถึงทองผาภูมิก่อนเหรอ
ใช่ แต่ว่าเนี่ย เดี๋ยวไปเราก็จะผ่านน้ำตกไซโยกน้อยก่อน
อ๋อ
แล้วก็ทองผาภูมิ
อ๋อ
แล้วก็สังขละบุรี
เดี๋ยวมาดูพร้อมๆกันครับ
แต่ที่รู้ๆตอนนี้คือร้อนมาก
โอ้การแดดร้อนมากทุกคน
แสบมือไปหมดแล้วครับ
ตอนแรกง่วงๆอยู่หายง่วงเลยอะไปครับเขียวแล้วเขียวแล้ว
ไอ้
ตอนนี้เรามาอยู่ที่แยกแก่งเซียนนะครับทุกคน
อืม
ถ้าตรงไปคืออะไรไปสังขะเนาะไปทางทองผาภูมินะครับ
ใช่ ถ้าเลี้ยวขวา
ส่วนถ้าเลี้ยวขวาเนี่ยก็คือไปอำเภอศรีสวัสดิ์ก็คือไปน้ำตกเอราวัณป่ะแล้วก็ไปเขื่อนที่เป็นร่องพงร่องแพกันอะ
อืม ใช่ เขื่อน ใช่
ไปทางนี้นะจ๊ะ
อีกไกลเหมือนกันนะ <laughs>
ก็ร้อยกว่าโลอ่ะอำเภอศรีสวัสดิ์โอ้ยเขียวแล้วไปครับไปครับ
ใช่
ไปไป
โอ้
โอ้ยสวยมากอ่ะ
ทุกคนทุ่งดอกทานตะวัน
โอ้มีท่านสวรรค์ด้วยนะต้องถามเขารอบละเท่าไหร่
<laughs> อุ้ยสวยมาก
โอ้ยโอ้ยมีทางเดินมีแค่ป่ะ
ใช่ใช่ใช่อ๋อแสดงว่าเดินเข้าไปข้างในได้นะเนี่ย
เออไปกลางๆได้เนาะ
โอ
โอ้ยอยากบินโดรนเลยเนาะ
้ ใช่ใช่สวยจังเลยอ่ะ
แต่ขี้เกียจ
อ๋อนี่ไงเหมือนเป็นคาเฟ่
ไปครับ เออคาเฟ่ไปดูชื่ออะไรเอาไปฝากท่านผู้ชมหน่อย
ใช่
นี่ไงชื่อเขาอ่ะ
Sunflower
อ๋อ
Cafe เหรอ Flower Camp
โอ้โหแปลว่ามีแคมป์ด้วยเนาะ
อืม
รถเยอะอยู่นะ
ใช่ใช่
รถพนักงานจ้ะ
ไปเอา
นี่รถลูกค้าอยู่นี่โอ้เยอะเหมือนกัน
อ๋อคีรีมันตราเหรอ
อ๋อคีรีมันตราตัว โอ้คนเยอะป่ะ
อืม โอ้เป็นร้านอาหารนะเนี่ย นี่คลาสสิกมาก
อันนี้ไม่มีไม่มีแอร์ใช่ไหม
ใช่ไม่มีแอร์รถจากเมืองกาญสังขบุรี
โอ้ ไปสังขละเหรอ
ใช่ปลายทางที่สังขบุรีแบบคลาสสิกสุดๆอันนี้
เธอเคย เธอเคยนั่งใช่ไหม
ใช่เคยนั่งตอนที่มาสังขบุรีครั้งแรกเลย จะบอกว่าร้อนมาก <laughs> แต่ว่าชิลดี
<laughs> ทุกคน ข้างทางเริ่มมีเขียวๆแล้วนะ
ใช่ แล้วก็เหมือนเริ่มแบบเหมือนมีความชันขึ้นมานะ
นะเริ่ม เออเริ่มขึ้นเดินแล้ว
เหมือนเป็นภูเขาขึ้นมา
ตอนนี้อีกประมาณสิบกิโลจะถึงแล้วนะ อะไรนะตัว
ตกไซโยกน้อย
เออครับประมาณสิบกิโลถึงแล้ว ระหว่างทางที่เที่ยวเยอะนะ
เออมีหลายที่เลย เมื่อกี้เห็นมีแยกไปถ้ำกระแส
อ่า
ที่เป็นทางรถไฟสายมรณะ
อืม
แล้วก็ข้างหน้าเป็น ตกไซโยกน้อย แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปทองผาภูมิกันอีก
เออเดี๋ยวมาดูครับว่าระหว่างทางจะมีอะไรอีก
ใช่ใช่ตื่นเต้น อีกหนึ่งร้อยหกสิบสองกิโล
ใกล้ๆมาเรื่อยๆแล้ว
สู้สู้
ปั๊มมี เค เอฟ ซี ด้วย
<laughs> เธอจะเลี้ยง เค เอฟ ซี เราใช่ไหม
ตอนนี้อยู่ที่ไหนนะไซโยกนะครับ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวแวะพักก่อนเนาะ
อือหือกินไก่หอมมาก
ไหนดี
พักตูดก่อนนะครับ
แวะพักก่อนนะครับทุกคนครับตอนนี้ก็อยู่ที่ปั๊มปตท อยู่ที่อะไรนะ ไซโยก
ใช่ ก่อนถึงน้ำตกไซโยกน้อย
ปั๊ม เออมี เค เอฟ ซี ด้วยอะ
อืม
เนาะปั๊มดูแบบว่าฮารุฮารา เดี๋ยวเราจอดพักก่อนนะครับระยะทางตอนนี้อีกประมาณหนึ่งร้อยหกสิบกิโลนะครับจะถึงที่อำเภอสังขบุรี ตื่นเต้นนะไม่เคยมาเออบอกหน่อยนะครับเส้นทางที่เรามาวันนี้นะ ที่ จี พี เอส พามาเราก็ไม่เคยมาก่อนนะครับมาครั้งแรก เราออกมาทางอะไรนะ รามอินทรานะครับมุ่งหน้ามาทางแจ้งวัฒนะเนาะผ่านเมืองทองผ่านสถานแจ้งมาข้ามสะพานพระรามสี่
อืม
นะครับจนขี่ตรงมาเรื่อยๆจะมาถึงที่อำเภอบางเลน
ใช่
จังหวัดนครปฐมนะครับ
ปฐม
แล้วต่อมาที่อำเภอกำแพงแสนที่เรากินข้าวกัน
ใช่
แล้วก็มาอำเภอนะ
พนมทวน
พนมทวนนะครับแล้วเข้ามาที่กาญเลย
ใช่
ทางดี เราไม่เคยมาเที่ยวมาก่อนนะครั้งแรกเลยนะครับ จี พี เอส พามาถือว่าไม่โดนหลอก
<laughs> มาง่าย สบาย
อ่าก่อนหน้านี้เวลามาการก็จะวิ่งแต่เส้นอะไรสายใต้สายใต้สายใต้ไหมเนาะ
อ๋อ
อืม
อือฮึ
นี่ครั้งแรกก็ถือว่าโอเคนะครับ แล้วก็เออพอมาถึงตรงเนี้ยระหว่างทางอ่ะ
ใช่
ก็ถือว่าโอเคนะตั้งแต่แยกแล้วนะตัวอะไรเซี่ยวๆนะ แก่งเซี่ยวเหรอ
แก่นเซี่ยว
อ่าที่เราวิ่งขึ้นมานะครับที่มุ่งหน้ามาทางตกไซโยกเนี่ย
อืม
ก็คือ เราเจอแล้วบ้างนะตัวระหว่างทางถ้ำอะไรนะถ้ำกระเซ
ถ้ำกระแสกระแส
อ่าถ้ำกระแส
อืม
อ่าจุดเที่ยวเยอะนะ แล้วก็อะไรนะน้ำตกไทรโยคน้อยนะจ๊ะแล้วก็เดี๋ยวข้างหน้าจะมีนะทองผาภูมิมีตองปินล็อก
ใช่
แล้วก็เป็นอะไรนะตัว สังขบุรี
สังขบุรี
เออ มึนละเฮ้ยมีทัวร์ด้วย
เออ
เฮ้ยชาวจีนก็มาทุกคนดูดิ
ใช่
อ๋อ กาญจนบุรีไม่ธรรมดานะ ไปครับเดี๋ยวพักก่อนดีกว่านะพักก่อนดีกว่า
ค่ะ
โอ้ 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 เป็นเป็นไงบ้างแม่บ้าน
หลัง <chuckles> ตูดชาเลย
ตอนนี้เราอยู่ไหนแล้วเนี่ยตอนเนี้ย
อันนี้ถึงทองผาภูมิแล้วค่ะ อยู่ปตททองทองผาภูมิ
ทุกคนปั๊มนี้ก็มี เค เอฟ ซี อีกแล้วนุ่น เออคนสังขบุรีคนที่นี่เขาชอบกิน เค เอฟ ซี เหรอ
<chuckles> น่าจะเป็นแบบมีแหล่งท่องเที่ยวไงนักท่องเที่ยวมาเยอะอะไรอย่างงี้
เฮ้ยแล้วแล้วก็เป็นยังไงบ้างครับแม่บ้านตอนนี้อีก แปดสิบกิโลเราจะถึงสังขบุรีแล้วนะ
ใช่
เราผ่านมากี่โลเนี่ยมันห้าร้อยสิบเอ็ดโลอะ
สี่ร้อยสามสิบโลไง
เป็นไงบ้างใน feel แม่บ้านคนซ้อน
ก็เอ่อถือว่านั่งขับมาง่ายมากเลยนะนั่งสบายก็จะมีแบบตูดชาบ้างเวลาที่นั่งไปนานๆแล้วแต่ว่าถือว่าทางไม่โหดเลยนั่งสบายๆสบายจนแบบนั่งๆไปง่วงอะ <chuckles>
เห็นได้แอบยืดเส้นยืดสายอยู่นะ
เออปวดขาปวดขาไง
ทำไมมันงอยังไง
ใช่งอเนี่ยมันเนี่ยอย่างเงี้ย แล้วมันก็เลยปวดหัวเข่าต้องแบบว่ายืดเรื่อย
สู้ไหม
ๆสู้สิจ้ามาถึงนี่แล้ว
ตอนนี้กี่โมงแล้วเนี่ย
ตอนนี้เหรอ เอ่อสี่โมงสี่สิบห้านาที
เราออกมากี่โมงแล้วตัวตั้งแต่หกโมงครึ่งอะ
หกโมงครึ่ง เจ็ด ครึ่งแปดครึ่งเก้าครึ่งสิบครึ่งสิบเอ็ดครึ่งสิบสองครึ่งสิบสามครึ่งสิบสี่ครึ่งสิบห้าครึ่งสิบหกครึ่ง
สิบชั่วโมง
จะสิบชั่วโมงแล้วอ่ะ <laughs>
โอ้ยยังไม่ถึงเลยใกล้ละอีกแปดสิบโลทุกคน
ใช่
เฮ้ย
เอาใจช่วยพวกเราหน่อยนะคะ ว่าพวกเราจะรอดหรือเปล่าหรือว่าจะอยู่ที่ตรงไหน หิวน้ำแค่นี้พักแล้ว
น้ำมันตอนนี้นะจ๊ะทุกคน เหลือ ต่ำกว่าครึ่งถังมานิดนึง แล้วก็เหลืออีกแปดสิบกิโล
อืม
เราคิดว่า ควรเติมไว้ก่อนเนาะ
ใช่เพราะ
เติมสักหน่อยก็ได้นะสักห้าสิบบาทไหมเพราะว่าเราไม่รู้เลยว่า
อืม
เส้นทางจากทองผาภูมิไปถึงสังขะเนี่ยทางมันจะ ชันไหมอ่ะเราก็ไม่เคยมาด้วยแต่
เราก็ไม่รู้ว่าระหว่างทางมีปั๊มหรืออะไรอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้
เออเผื่อมันหมดมาเนาะ แต่เราว่าถึงนะ เราในใจเราคิดว่ามันถึงนะแต่ว่า
กันเหนียวไว้ก่อน
เออก็เดี๋ยวเติมสักห้าสิบแล้วกันเนาะ
อืม
น้ำมันแพงนะนี่ แก๊สเก้าห้า สามสิบแปดจุดหนึ่งศูนย์ เราเติมที่กำแพงแสนมาเท่าไหร่นะเก้าหนึ่งมันสามห้าจุดแปดจุดเก้าแปดนะ
อืม ใช่
อย่างว่าแหละอยู่บนดงบนดอยอะไรนั้นความลึกอะ ไปเติมน้ำมันแล้วลุยกันต่อจ้าน้องหนู
ค่ะห้าโมงแล้วเราเร็วไป
วัด
โอ
ท่าขนุน้ ดูดิ
พระธุดงค์ใหญ่เลย
เดินพระเต็มเลย
สวยจ้ะ อืม มาแวะไหว้ได้นะวัดท่าขนุน
ไปกันต่อครับทุกคน
ไปไป
อีกเท่าไหร่นะเจ็ดสิบเจ็ดกิโลนะ
ใช่แล้ว ตูด้านกันต่อครับ
<laughs>
โอ้ ขึ้นเขาแล้วขึ้นเขาแล้ว
เขาแล้ว อากาศเย็นเลยนะทุกคน
ใช่ ตั้งแต่แยกอ่าทองผาภูมิเข้ามาทางสังขละนี่ทางแคบลงเนาะ
ใช่ครับเรือเลนสวนเนาะ
ใช่
แล้วก็มีขึ้นคงขึ้นเขานะ แต่ก็ยังไม่ชันมากเนาะ
แล้ว อืมก็โอเคอันนี้เป็นระดับประถมอยู่
สบายสบายนี่
นี่ <laughs> แต่ว่าที่สำคัญตอนนี้คืออากาศเย็นเลยอะทันทีเลยอะ
ใช่ใช่ อันนี้เกิดอะไรตัว
เขาแหลม
อ๋อเขาไม่ใช่การลงกรเหรอ
ใช่
โอ้ โอ้ยนี่แหละสวย
ข้างหน้ามีอีก
ข้างหน้าก็มีเหรอ
ดีดี
สวยว่ะสวยว่ะ
มากทุกคน
มันแสงกำลังตกเลยเนาะ
ใช่ ตอนนี้ เหลืออีกประมาณสิบกว่ากิโลนะคะ ก็เรากำลังจะข้ามสะพานแม่น้ำรันตี
โอ
อยากให้ทุกคนได้ดูวิว
้ เฮ้ยโหดู
จอดหน่อย
สวยมาก
จอดหน่อยจอดหน่อย้
โอ
ต้องจอดต้องจอด
มันอันตรายตัว
จอดก่อนเลย จอดได้โอ้เราก็จอดกันบ่อยใช่
เหรอ
จอดชิดชิดริมริม
โอ้ โหสวยมาก
ทุกคนเอาวิวมาฝาก
มีเรือหาปลาด้วย ตอนนี้กี่โมงแล้ววัน
หกโมง ยี่สิบนาที
โอ้
สวยมากทุกคน
นี่จะรับแล้วจะรับแล้วจะรับแล้ว ทันไหม รับแล้ว
น้องค่ะ
เฮ้ยสวยอยู่ ว้าว ดูบรรยากาศทุกคนมีแพบนน้ำเต็มเลยอ่ะ เป็นแพชาวบ้านเหรอตัว
น่าจะใช่นะ
ดูมีข้างหลังตัวมีคนน้าหาปลาด้วย นู่น
อืม
อันนี้คือเขื่อนเขาแหลมใช่ไหม
ใช่ ตอนนี้ประมาณสิบโลสุดท้ายเนาะ จะมีโค้งแบบ ขึ้นเขาลงเขาเยอะมากเลย
แล้วก็โค้งอันตรายเนี่ย
ใช่ เนี่ยดูดิ ข้างหน้า เอล เอส เลยค่ะ อาจจะต้องขี่กันระมัดระวังนะ โอ้โห นี่อันนี้ ขึ้นสูงเลยครับ แต่ว่าเขาก็จะมีป้ายเตือนตลอดเนาะ ว่านี้อย่างเช่น เอ่อ ขาลงอันตราย ให้ใช้เกียร์ต่ำอย่างนี้ โค้งอันตรายอะไรเงี้ย ห้าร้อยเมตรสุดท้ายลงเนินยาวๆค่ะ เสียวมาก
โอ้โห เสียงนี้ที่รอคอย
<laughs>
<laughs> ถึงแล้วครับทุกคนครับสะพานไม้ที่สังขละบุรีนะจ๊ะ เราใช้เวลากี่ชั่วโมงอะ
สิบสองชั่วโมงเต็มครับ
ออกออกหกโมงครึ่งตอนเช้านะครับมาถึงหกโมงครึ่งตอนเย็นนะจ๊ะ
อืม
แล้วก็น้ำมันที่ใช้ก็คือ ทั้งหมดเลยเนาะ
ใช่
สามร้อยยี่สิบบาท เอ้ยดีนะที่เราเติมไว้ก่อนเมื่อกี้นะครับเพราะว่าตั้งแต่
อืม เติมไว้ก่อนใช่
อะไรนะ
หลังจากแยกทองผาภูมิมา มันก็จะเป็นทางขึ้นเขาลงเขาโดยเฉพาะ
เออ
สิบ กิโลสุดท้าย คือแบบ
ไม่มีปั๊มเลยครับไม่มีปั๊มเลยมีทีก็คือสังขะเลย
ใช่ ถูกต้อง
ดีนะฮะกันเหนียวมาน้ำมันหมดพอดี
อืม
ก็ถือว่าประหยัดนะ
อืม
ห้าร้อยสิบเอ็ดกิโลนะครับน้ำมันแค่สามร้อยยี่สิบบาท วันนี้ก็ จบทริป อี พี นี้ก็ตรงนี้ละมั้ง
ใช่
เนาะแล้วก็ เดี๋ยว อี พี หน้านะครับเราจะ พาไปเที่ยวสังขบุรีนะจ๊ะ
อืม
สังขบุรีนอกจากสะพานมอญแล้วเนี่ย มีอะไรให้เที่ยวอีกบ้างนะครับ
อืม
เดี๋ยววันพรุ่งนี้พี่เจ้าถิ่นชื่อพี่ณใช่ไหม
ใช่ จะมีเจ้าถิ่นชื่อนะ
อ่าเขาจะพาเราไปท่องเที่ยวสถานที่ใหม่ๆแล้วมีแวบๆว่ามีน้ำตกเปิดใหม่ด้วย
ใช่ อืม
อ่าจะเป็นยังไงตามไปดู อี พี สองนะครับ อี พี นี้เดี๋ยวพักผ่อนก่อน
อ๋อ แล้วก็เดี๋ยวเราจะมีข้อมูลเรื่องการนอนแพด้วยที่สังขละ
อ๋อ เออใช่
อืม
คืนนี้เราจะนอนแพกันนะครับแล้วเดี๋ยวนั่นแหละเดี๋ยว คลิปหน้าจะเป็นทั้งข้อมูลในการนอนแพนะแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวใหม่ๆนะครับเดี๋ยวตามมาดูกันนะจ๊ะ
ไปแล้วจ้า
วันนี้ก็ไปแล้วครับผมก็ มา สักหน่อยดิ เฮ้ยโอ้ อ๋อ ทุกคนดูดิ ในบ้านผม
ที่สุดของวัน คืออันนี้แหละค่ะ <laughs>
สรุปสรุปคือไม่เป็นไรใช่ไหม
ฮะ
ไหวใช่ไหม
ไหว สบายมาก แค่ตูดชาไปหน่อย ตอนนี้คือหยิกไม่เจ็บเลยอะ
ส่วนผมตุดด้านแล้ว
<laughs>
นะครับเฉยๆนี
เฉยๆ <laughs>
่ <laughs> สวยเนาะ เป็นบรรยากาศ
บรรยากาศดีมากทุกคน
สะพานไม้ตอนกลางคืนนะครับ ไปเดินเล่นเลย
มาถึงแล้ว
อันนี้เพลงของผม